เมืองด้านล่างคือเมืองกะลอนะคะทุกคน เรามายืนอยู่จุดชมวิวของเมืองกะลอจริงๆไม่ได้เห็นแต่เมืองกะลอนะ เห็นเมืองอื่นด้วย อยู่ด้านนี้ เห็นไกลด้วยนะ นู่น เห็นไปไกลเลย พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้นะ นู่นดวงจันทร์อยู่บนฟ้าก็สวย เป็นจุดชมวิวที่สูงเหมือนกันนะเนี่ย เห็นหลายเมืองเลยอะ
จุดชมวิวมีหลายจุดนะครับ เดี๋ยวขอสว่างอีกหน่อย ไปทางนี้ก็ได้นะครับ ที่เขาที่เขาเดินส่องไฟนะครับ ยอดยอดนู้นก็ได้ครับ ที่เป็นเจดีย์ตรงที่เขาเปิดฉายไฟตรงนั้นก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่กว้างสุดครับ เห็นหมด
อ๋อ
หมอกมาก็ไม่เป็นไร
เนาะ เริ่มมาแล้ว เริ่มเห็นหมอกแล้ว ด้านล่างคือเมืองกะลอนะ
ก็จะเห็น จะเห็นถนนสายหลักเขาเนี่ย ซุปเปอร์ไฮเวย์พม่า
หมอกเริ่มขึ้นแล้วนะ จุดชมวิวเมืองกะลอ
ตายแล้วแบตเราจะหมด
อะ ไม่ได้ใช้แบตไว้เหรอ
แต่เอามา
ไม่ได้นะ
หมดไม่ได้ อ้าวน้องหมาเข้ามาชม จิตอันไหน
นี่คือจุดชมวิวเมืองกะลอนะคะทุกคน ก็ไม่ได้เห็นแต่เมืองกะลอนะ เห็นหลายๆเมือง สูงมาก มองเห็นไกลเลย สุดลูกหูลูกตา อ้าวแสงเริ่มมาแล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เดี๋ยวนะ มืดไหม มันจะเป็นกระบอกน้ำอ่ะ ใช่เดี๋ยวนะ อืม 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 รับประกัน
หันหน้าได้ไหมไม่ได้ไม่สวยใช่ไหม ไม่มืดนะไม่เอานะ อ่ะขอรูปสุดท้าย